คลิปนี้พาท่านผู้ชมมา ดู มาชม ความคืบหน้า งานก่อสร้าง อาคารด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับท่านผู้ชม
ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วช่าง
ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับ
ฮะ งานเราก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็นานแล้วไม่ได้ตามข่าวตรงนี้มาฝากแฟนคลับที่ดูได้ชมกัน
เออทั้งหมดเลยที่ในส่วนเฉพาะตัว
วันนี้มีโอกาสก็เลย เอา ภาพบรรยากาศงานก่อสร้างสะพา
แล้วสิ้นเดือนสิ้นสัญญานี่ปีไหนปีหน้า
นด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ มาฝากแฟนคลับ
โอ้
ได้ดูได้ชมกันมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชม
3 ปี เขาไม่ปรับเหรอ เขาไม่ปรับใช่ไหม โอ้
นี่เลยครับกำลัง ก่อสร้างกันอยู่นะครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างจน ก็ ถามช่างเขาบอกว่าก็ไปได้ประมาณสัก เกือบจะเสร็จแล้วนะสิ้นปีนี้ว่าอย่างนี้นะครับน่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับ ก็อาคารก็เหลือแต่จั่วนะครับข้างใน ข้างนอกก็ตกแต่งกันเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับด่านจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอาคารชั้นเดียวนะครับชั้นเดียว เท่านั้นเลยแต่ว่าตรงกลางกำลังมีจั่วมีอะไรจะเป็นอาคาร2ชั้น ไว้ที่ทำการ อะไร ทำการของเจ้าหน้าที่นะครับ ทำการของเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรฝ่ายความมั่นคงอะไรอยู่นี่นะครับ ยาวนะครับกว้างยาวไปข้างหลังนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ก้าวหน้าไปมากแล้วนะครับสำหรับ ด่าน อาคารด่านสะพานไทยลาวนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เหลือปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวอาคารก็ เหลือแต่จั่วนะครับข้างในก็ ปรับแต่งกัน เรียบร้อยนะครับ จะเป็น อาคารสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เป็นสีแดงนะจะสีเหลืองนะครับ โน่นช่างกำลังทำจั่วจั่วออกมานี่สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม จั่ว เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆเลยวันนี้ ได้โอกาสดีนะครับ เอามาช่วงค่ำๆนะครับ ช่างเขาก็ขยันบอกว่าทำนอกเวลาว่าอย่างนี้นะครับกลัวงานไม่เสร็จนะครับ กำลังทำกันอยู่เลย ตรงนี้จะเป็นตัวอาคารหลักกันนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจะว่ามา ก็จะต้องมาทำเอกสารตรงนี้นะครับ ตรงอาคาร2ชั้นตรงนี้นะ เอกสารขาออกขาเข้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ข้างโน้นที่บ่าวบึงกาฬก็จะเดินมาจากข้างโน้นเลยครับ <laughs> ที่กระท่อม สี เหลืองข้างโน้นเลยเมื่อกี้ก็เดินมาตรงนี้นะครับ เดินมา เดินมาเดินมาตรงนี้เลยนะครับ เดินเข้ามา อย่างอาคารนะครับ ใกล้ๆกับอาคารนี้เลยนะครับ อาคารด่านขาออกขาเข้า สะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับ พื้นที่เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกโซนตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยไม่รู้เขาจะทาสีไหมนะน่า จะเป็นกระเบื้องนะ เป็นกระเบื้องที่มองเห็นนี่นะครับ จะเป็นกระเบื้อง มาตีข้างหน้าเลยนะครับ มาฉาบข้างหน้าให้สวยงาม จริงๆแล้วก็มุงลาดเอียงนะครับ แต่ทีนี้ก็เอากระเบื้องมามุงมาตีอีกทีหนึ่งก็เลย ดูแล้วก็จะไม่เห็นตัวกระเบื้องตัวหลังคานะครับ นี่เลยปูนก็เทเรียบร้อยนะครับ ถ้าไปบึงกาฬก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นที่ออกขาเข้าเลยสำหรับรถโดยสารนะตรงนี้เลยนี่นะครับท่านผู้ชม2ช่อง จะไปเลยนะครับ อาคารก็เสร็จนะครับ สีเหลืองสวยงาม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู ตัวอาคาร ตรงที่บ่าวบึงกาฬเนี่ยท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นะครับ นี่เลย มุมนี้เลยขาเข้าขาออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ดู อาคารสีเหลืองไปก่อนนะครับ <laughs> สีเหลืองสวยงามนะอาคารด่านขาออกขาเข้า นี่เลยนะครับ เป็นอาคาร2ชั้นครับตรงนี้นะครับ นี่จะพาไปตรงนี้เลยนะครับ พาไปมุมนี้ จะเป็นฝั่งขาออกนะครับ ถ้ารถออกก็จะออกนี้นะครับสองช่องนี้เลยนะครับสองช่องนี้เลย มา ด้านหลัง ก็จะเข้านี้ออกไปโน่นนะเข้าด่าน ปลายข้ามสะพานเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของอาคารนะครับท่านผู้ชม บอกให้ท่านผู้ชมได้รู้ก่อนว่าตรงนี้ที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี้จะเป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของอาคารทางด้านทิศตะวันออกก็เหมือนกับฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ถ้าฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนั้นจะเป็นขาเข้า นะครับมาจากโน่นเลยปากตาโน่นเลยตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นเหมือนกับฝั่งทางที่บ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้จะมีอาคารมีอะไร ถ้ามาจาก ประเทศลาวก็จะออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ถ้าไปประเทศลาวก็จะออกทางด้านทิศตะวันตกไปโน่นเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ตีฝ้านะครับท่านผู้ชมอันนี้อาคารนี้มันเลยตีนะครับเดี๋ยวเขาก็จะตีเหมือนกันนะครับตีฝ้านะครับ อาคาร นี้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมจะมาอาคารเขาตี กำลังเริ่ม ตีฝ้า เพดานแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เลยสวยงามนะครับฝ้าออกจะออกสี น้ำตาลนะครับท่านผู้ชม นี่เลย ถ้าตีเสร็จก็จะออกมาแบบนี้เลยเมื่ออาคารเมื่อกี้นะ ก็ตีทุกตัวนะครับตีฝ้าทุกตัวเลยนะครับ นี่เลยนะครับตี นี้เลยนะครับท่านผู้ชมพอออกมาก็จะตีแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่จะทำยังไงตรงนั้นก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงจะเป็นที่จอดรถหรือเปล่าล่ะหรือยังไงก็คอยดูเมื่องาน เมื่อเขาเปิดใช้แล้วบ่าวบึงกาฬก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพาท่านมาดู อาคารนะครับแต่ว่าสถานที่ตรงนี้ทำอะไรตรงนั้นทำอะไรบ่าวบึงกาฬก็ยังไม่มั่นใจแต่ว่าอาคารใหญ่อาคารสองชั้น มั่นใจเลยนะครับว่าเป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายศุลกากร ทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งอะไรต่อมีอะไรอยู่ตรงอาคารสองชั้นโน้นนะครับนี่จะเป็นอาคารชั้นเดียวครับกำลังตีฝ้าตีอะไรกันอยู่นะครับ ตีหมดเลยนะครับที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม งานก็อยู่ในระดับนี้สิ้นปีนี้จะเสร็จไหมล่ะ ถ้าไม่เสร็จถามช่างเขาบอกว่า ถ้าไม่เสร็จก็ต่อขยายสัญญาออกไป ทีนี้ก็ถามต่อขยายสัญญานี่ ไม่โดนปรับใช่ไหมไม่โดนปรับนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงโควิด ขยายเป็นปีๆเลยยังว่ายังได้เลยว่าอย่างนี้นะครับอ้าวก็โอเค ก็ไม่เป็นไรก็อยากจะให้งานมาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ด่านอาคาร ขาออกขาเข้าไปได้ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมงานเราไปได้ไกลแล้ว ตัวอาคารหลักก็มุงจั่วมุงอะไรอยู่นะครับ อันนี้ พาท่านมาดูนั้นกำลังตีฝ้านะครับ ตีไม่ยากกันนะครับท่านผู้ชมก็ยกขึ้นแล้วก็เอาปืนยิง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  นะครับเหมือนใช้ตะปูอะไรใช้ อะไรเขายิง แซปเปิลเข้าไป ก็เสร็จง่ายๆนะไม่ยากนะครับ เอานะครับ ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆบ่าวเมืองกาญก็จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ